สวัสดีค่ะ ดิฉันยินอ่าสวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่อมรินทร์ทีวีนะคะ ดิฉันนางสาวสิรินภาศรีดวงจันทร์รับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการภายในวันนี้ โดยเราจะพูดถึงเรื่องของการเรียนการสอนในสังคมยุคใหม่กันค่ะ ก่อนอื่นดิฉันขอแนะนำแขกรับเชิญทั้งหมด สี่ ท่าน จากมหาวิทยาลัยนครราชภัฏนครราชสีมา เริ่มจากอาจารย์ท่านแรกค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันผู้ช่วยศาสตราจารย์พิษินีอินธรรมนะคะเอ่อตอนช่วงนี้นะคะไปสอนระดับชั้นปีที่สองนะคะเอกครุศาสตร์ภาษาอังกฤษค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวชนันทิชาศรีดาบุญโชติตอนนี้เป็นอาจารย์ฝ่ายปกครองอยู่ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมาค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวอัญชยาพรดงหงส์นะคะ ตอนนี้เป็นนักศึกษาชั้นปีที่สองอยู่ที่มหาวิทยาลัยนครราชภัฏนครราชสีมาค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวจุฑามาศเรืองยศนะคะ เป็นนักศึกษาชั้นปีที่หนึ่งของมหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมาค่ะ
ค่ะ ตอนนี้เราก็รู้จักกับแขกรับเชิญทั้งสี่ท่านแล้ว ดิฉันก็จะเริ่มการสนทนาในหัวข้อของเราเลยค่ะ เริ่มจากฝ่ายอาจารย์นะคะ ทางอมรินทร์ทีวีเนี่ยอยากทราบว่าคณาจารย์มีความคิดเห็นอย่างไร ต่อการปรับตัวตามยุคสมัย เช่น รูปแบบการสอน วิธีการ และเนื้อหาที่ใช้สอนค่ะ
ค่ะสำหรับอาจารย์นะคะอาจารย์ขอมองว่าในเรื่องการปรับตัวในการสอนและใช้ชีวิตในประจำวันค่ะก็ต้องพูดก่อนนะคะว่าเด็กแต่ละคนเนี่ยมีความต้องการความชอบความถนัดไม่เหมือนกันค่ะความเป็นอาจารย์เนี่ยก็ไม่ใช่แค่การสอนหนังสือนะคะก็แต่ต้องมีการถ่ายทอดให้เด็กได้ทั้งวิชาการแล้วก็ทั้งโดยเฉพาะวิชาชีวิตค่ะที่ต้องให้ความสำคัญมากกว่าเดิมเพราะว่าสมัยนี้นะคะวิชาการเนี่ยเด็กๆอะสามารถเรียนรู้ผ่านสื่อออนไลน์สามารถค้นคว้าอินเทอร์เน็ตได้ด้วยด้วยตัวเขาเองค่ะเพราะฉะนั้นการปรับตัวสำหรับอาจารย์นะคะคือคือความคิดนะคะเราไม่สามารถ control เด็กได้ว่าเราอยากให้เด็กเป็นแบบไหนหรือว่าคุณจะต้องแบบเลิศเลอ perfect นะในการเรียนเสมอไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าแต่เราต้องมีความพร้อมในการปรับตัวให้เข้ากับยุคสมัยนั้นอยู่เสมอค่ะแล้วก็เอ่อเด็กนะคะเราอะไม่สามารถเลือกเด็กได้ใช่ไหมคะแต่ว่าเราสามารถสร้างเด็กให้เป็นคนดีแล้วก็ใช้ชีวิตในสังคมได้อย่างมีระเบียบวินัยแล้วก็มีความสามารถมากพอค่ะ
ค่ะก็ส่วนตัวอาจารย์เองเนี่ยค่ะเห็นว่าคุณครูเนี่ยเราก็ต้องมีคุณธรรมจริยธรรมแล้วก็คุณครูต้องยึดมั่นในจรรยาบรรณนะคะก็คือเราเนี่ยต้องมีความเข้าใจเกี่ยวกับเทคโนโลยีใหม่ๆนะคะก็คือเราต้องอ่าให้ความสำคัญกับการจัดการเรียนรู้นะคะก็คือเราต้องเปิดโอกาสให้ผู้เรียนเนี่ยได้ประยุกต์นะคะแล้วก็อ่ ตอบคำถามค่ะแล้วก็คือรูปแบบการสอนเนี่ยนะคะเราจะเน้นไปที่การแลกเปลี่ยนความคิดเห็นค่ะแล้วก็ฝึกการทำงานเป็นกลุ่มโดยมีการใช้แบบทดสอบตามมาตรฐานการเรียนรู้ที่สอดคล้องกับสากลนะคะควบคู่ไปกับการวัดผลการประเมินผลตามสภาพจริงในห้องเรียนนะคะแล้วก็เราเนี่ยควรให้ความสำคัญกับการให้ feedback นะคะหรือว่าผลย้อนกลับค่ะก็คืออ่าเรามันจะเป็นประโยชน์ต่อผู้เรียนทุกครั้งนะคะที่มีการอ่าประเมินผลการเรียนรู้แล้วเนื้อหาส่วนใหญ่เนี่ยนะคะก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับอ่าศตวรรษใน ยี่สิบเอ็ด นะคะที่แบบว่าเราสามารถไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้ค่ะก็การเรียนรู้เหล่านี้นะคะเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นจริงในสังคมค่ะเพื่อเป็นการฝึกทักษะชีวิตและสามารถอยู่ร่วมกันกับผู้อื่นได้ค่ะขอบคุณค่ะ
อืมทางฝ่ายอาจารย์ก็ค่อนข้างน่าสนใจมากทีเดียวเชียวนะคะเพราะว่าฝ่ายอาจารย์ก็จะมีความคิดเห็นเป็นของอ่าตัวเองนะคะว่าฝ่ายอาจารย์คิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับรูปแบบนี้ ทีนี้ก็อยากจะทราบค่ะว่านักศึกษามีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับรูปแบบการสอนของอาจารย์รู้สึกสะดวกสบายหรือไม่เข้าใจเนื้อหามากน้อยเพียงใดหรือต้องการจะเสนออะไรไหมคะ
ค่ะในความคิดเห็นของดิฉันนะคะถ้าถามว่าอยากแสดงความคิดเห็นยังไงกับการสอนของรูปแบบอาจารย์ดิฉันคิดว่าคือในสมัยนี้เทคโนโลยีมันเข้ามามากอะค่ะเด็ก Gen Z Gen Alpha ต่างก็แบบสามารถเล่นมือถือเองได้ตั้งแต่เด็กแล้วหากครูผู้สอนสามารถปรับตัวให้เท่าทันยุคสมัยได้ก็จะดีค่ะเพราะว่าอาจารย์บางคนอาจจะยังใช้รูปแบบเดิมในการสอนนักศึกษาอยู่ค่ะอย่างเช่นเอ่อให้นักศึกษาอ่านหนังสือหรือจดตามอะไรอย่างเงี้ยนะคะบางทีอาจจะเปลี่ยนเป็นให้ เอ่ออาจารย์สรุปเนื้อหาทำ Presentation แล้วก็นำเสนอนักเรียนจะได้จำง่ายจำง่ายมากขึ้นแล้วก็เป็นการสอนที่ไม่น่าเบื่อไม่ง่วงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เอ่อคืออาจจะนำเกมที่น่าสนใจกิจกรรมการฝึกความรู้มาสอนได้ก็จะดีมากเลยค่ะเพราะว่าเด็ก Gen Alpha สมัยนี้นะคะที่เพิ่งเกิดตอนคศสองพันสิบจนถึงปัจจุบันนี้เป็นเด็กที่เกิดมาพร้อมกับยุคดิจิตอลค่ะครูส่วนใหญ่ควรที่จะพยายามปรับตัวให้เข้ากับเด็กสมัยนี้เพื่อที่จะได้เท่าทันกับยุคนี้ค่ะ
เอ่อในยุค Gen Z นะคะเป็นยุคที่เด็กๆเนี่ยมีความเป็นตัวของตัวเองสูงมากกล้าคิดกล้าแสดงออกแสดงความคิดเห็นนะคะดิฉันคิดว่าอาจารย์อ่ะควรเอ่อเอาจุดแข็งตรงเนี้ยมาปรับมาเพิ่มแบบว่าทำยังไงให้เด็กคนเนี้ยมีการพัฒนาการในด้านที่ตัวเองถนัดมากขึ้นแล้วก็สังคมสมัยเนี้ยเป็นยุคที่โซเชียลก็อย่างที่เพื่อนๆบอกโซเชียลเข้าถึงได้ง่ายนะคะ ดิฉันเห็นว่าอาจารย์เนี่ยก็มีการปรับตัวขึ้นนะคะจากที่ใช้กระดานก็หันมาใช้โปรเจคเตอร์มีการนำสื่อเข้ามาใช้ในการสอนเช่นการดูวิดีโอหรือว่าการใช้โปรแกรมต่างๆในการเรียนเพื่อความสะดวกสบายยกตัวอย่างเช่นโปรแกรม Zoom หรือว่าใช้ Classroom ในการใช้ส่งงานหรือว่าสั่งงานได้ทุกเมื่อนะคะ จากเอ่อการทำข้อสอบในกระดาษก็อาจจะไปเปลี่ยนมาเป็นการเล่นเกมเล่นคาฮูทเพื่อให้การเรียนเนี่ยมีความสนุกสนานแล้วก็ไม่น่าเบื่อมากขึ้นนะคะ การเรียนในปัจจุบันเนี่ยก็เลยทำให้เด็กๆอย่างพวกเราเนี่ยมีความสนใจมากขึ้นมีความสนุกสนานในการเรียนมากขึ้นค่ะ
ค่ะแต่ละคนเนี่ยก็ต่างก็มีความคิดเห็นที่แตกต่างกันไปนะคะการสนทนากันภายในวันนี้เนี่ยทำให้ดิฉันและก็ท่านผู้ชมได้เห็นถึงความคิดเห็นระหว่างบุคคลที่เป็นอาจารย์และบุคคลที่เป็นนักศึกษานะคะช่วยเรานั้นสามารถเข้าใจถึงเหตุผลและปัญหาของกันและกันได้ดิฉันก็หวังว่าการสนทนาการในการครั้งนี้จะทำให้ทั้งสองฝ่ายเกิดความเข้าใจและปรับจูนเข้าหากันได้มากขึ้นดิฉันก็ต้องขอขอบคุณคณาจารย์นะคะและนักศึกษาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมาค่ะ ที่ได้สละเวลาอันมีค่ามาแชร์ความคิดเห็น แล้วก็พูดคุยกับเราในวันนี้ค่ะ ดิฉันนางสาวสิรินภาขอจบรายการไว้เท่านี้แล้วเจอกันสัปดาห์หน้า เราจะพูดเกี่ยวกับเรื่องอะไรนั้นก็รอติดตามชมได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ